สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำหน้า login แยกหน้า User ระหว่างหน้า User นะคะกับหน้า ADMIN ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เปิดโปรแกรม Dreamweaver ขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ไปที่ Site แล้วก็ New Site ค่ะ เพื่อทำการสร้างไซต์ ไซต์นี้นะคะเราจะตั้งชื่อนะคะ ชื่ออะไรก็ได้เนาะแต่ในที่นี้เราจะตั้งชื่อเป็นชื่อ Jinama นะคะ Jinama นะคะ ส่วน local site นะคะโฟลเดอร์เราก็เลือกตำแหน่งนะคะว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนแล้วก็เอาไว้ใน World Wide Web นะคะที่ AppServ เสร็จแล้วก็ new folder นะคะเพื่อเลือกชื่อเพื่อพิมพ์ชื่อสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ เราก็จะสร้างเป็น Jinama เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วกด enter แล้วก็กด select เลยค่ะ สังเกตว่าตรงนี้เนาะมันมีชื่อมันมีกากบาทขึ้นนะคะ เราก็เปลี่ยนชื่อมันเป็น J ตัวใหญ่ได้ไหม Jinama เติม pp ข้างหลังนะคะ 2 ตัว ตอนนี้ก็ได้ละ ต่อไปเซิร์ฟเวอร์ด้านซ้ายนะคะ กดบวกตรงนี้ค่ะ เลือก Connect Using นะคะ ให้เป็น local network เสร็จแล้วเปลี่ยนชื่อ site name ตรงนี้นะคะ ก็เป็น Jinama แล้วก็ pp อันนี้แล้วแต่เราตั้งนะคะ เราตั้งให้เหมือนกับอันนี้เลย เราจะตั้ง แล้วก็ select เลยเพราะว่าเราอยู่ในโฟลเดอร์ Jinama แล้ว ส่วนตรงเว็บ URL นะคะ เราก็ใส่ localhost localhost แล้วก็ตามด้วย slash ชื่อโฟลเดอร์ของเราก็คือ Jinama ส่วน advanced ตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยน user model เป็น php myadmin นะคะ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบดูค่ะ ถูกแล้ว basic ถูกแล้ว advanced ถูกแล้ว แล้วก็กด save ค่ะ ติ๊ก testing ตรงนี้ด้วยนะคะ สังเกตนะคะว่าเราจะทำแค่ 2 อย่างนี้ เสร็จแล้วกด save ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้มาที่ Chrome นะคะ เพื่อเข้า localhost AppServ ของเรา พิมพ์ loca แล้วก็ตอนที่เราติดตั้งนะคะ มันจะมีให้ใส่ตรงนี้เนาะ ในที่นี้เราใส่เป็น root ตามด้วย 1234 แล้วก็เข้าสู่ระบบค่ะ หน้านี้เนี่ยมันก็จะมีการสร้างฐานข้อมูล ฐานข้อมูลของเรานะคะ เราจะตั้งชื่อฐานข้อมูลว่า Jinama เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ pp ข้างหลัง 2 ตัว ส่วนการเรียงลำดับนะคะ ให้เลือกเป็น เลือกเป็น General นะคะ UTF-8 General CI แล้วก็กดสร้างค่ะ ก็จะได้ฐานข้อมูลของเราที่ชื่อว่า Jinama นะคะ พับเก็บก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ Dreamweaver นะคะ ให้มาที่ Windows เลือก Database ค่ะ เพื่อให้หน้าต่างของ Database ด้านขวามือปรากฏนะคะ แล้วก็เลือก php ค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ php ในการทำงานนะคะ สังเกตดูนะคะว่า 3 ติ๊กข้างหน้าจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็มาที่บวกตรง Database นะคะ แล้วก็ My Connection MySQL นะคะ ตรงนี้ให้ตั้งชื่อว่า My Connect นะคะ my แล้วก็ Connect ก็คือเหมือนข้างบนนี้เลยนะคะ connec นะคะ ตรงนี้ก็ localhost แล้วก็ตรงนี้ username เป็น root เหมือนที่เราเข้า localhost เมื่อกี้ Password ก็คือ 1234 Database ก็คือฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะคะ ก็คือ ฐานข้อมูลตรงนี้ Jinama pp เราก็เลือก นี่ค่ะ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วกด test ดูก่อนก็ได้ ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าโอเค ผ่านนะคะ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะได้ Database ของเรานะคะ พับเก็บก่อน ตอนนี้เนี่ยใน Dreamweaver กับ localhost ฐานข้อมูลของเราเชื่อมต่อกันละ แต่เราจะมาสร้างตารางนะคะ ตารางของฐานข้อมูลนี้ เราจะใช้ชื่อว่า admin นะคะ จะเก็บข้อมูลอยู่แค่ 4 แล้วก็กดลงมือค่ะ ตรงนี้นะคะจะให้เป็น ID ตรง field ตรงนี้เป็น user name ตรงนี้เป็น user pass user pass นะคะ ก็คือ password เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะกำหนดให้เป็น เป็นอะไรดี name นะคะ เพื่อกำหนดให้เป็นระหว่าง ADMIN กับตรงนี้นะคะ มันแถวที่ 4 จะเป็นการกำหนดว่าจะเป็น User หรือว่าจะเป็น ADMIN นะคะ ตรงนี้เป็น int ตรงนี้วาชาวาชา แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็น ตรงนี้ให้เลือกเป็น e มันนะคะ ตรงนี้รหัสประมาณแค่ 4 username ก็แค่ 20 Password ก็ 10 แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ADMIN กับ User นั่นเองนะคะ ก็คือ ADMIN กับ User 2 อย่างนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ตรงช่องแถว ID ให้ติ๊กเป็น primary key แล้วก็ให้เลือก auto assignment นะคะ เพื่อให้ ID เนี่ยรันเรียงลำดับตั้งแต่เลข 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วให้คำอธิบายหรือว่า resource ตรงนี้นะคะ ตรงช่อง name นะคะ ให้เป็น user ค่ะ ให้เป็น user นะคะ จากนั้นก็กดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วให้มาที่แทรกนะคะ แล้วก็พิมพ์ username ของเรานะคะ เราเป็น ADMIN นะคะ แล้วก็ตามด้วยรหัสของเรานะคะ ในที่นี้เราจะตั้งเป็น 1234 นะคะ แล้วส่วน name ตรงนี้เนาะว่าเราจะเป็น ADMIN หรือจะเป็น user เราจะเป็น ADMIN นะคะ เสร็จแล้วกดลงมือค่ะ จะสังเกตได้ตรงเปิดดูนะคะ จะมีให้ดูว่า ID ของเราคือลำดับที่ 1 username คือ admin user pass ก็คือ 1234 เราจะเป็น ADMIN ถ้ามีคนเข้ามากรอกรหัสนะคะเรื่อยๆ มันจะตรงช่อง name ตรงนี้มันจะขึ้นว่า user มันจะไม่เป็น ADMIN นะคะ ก็คือเพื่อเป็นการแยกหน้าเนาะเวลาเราเชื่อมต่อไปยังหน้า คือถ้าไม่ใช่ ADMIN เนี่ยมันก็จะไปหน้า user แต่ถ้าเป็น ADMIN มันก็จะมาหน้า ADMIN นะคะ เสร็จแล้วกลับมาที่ Dream ค่ะ ตรง site ตรงนี้นะคะ site Jinama pp ให้คลิกขวานะคะ เลือก new folder ให้ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า admin นะคะ เสร็จแล้วคลิกขวาที่ admin นะคะ แล้วก็คลิก new file ค่ะ ให้ตั้งชื่อว่า index นะคะ เสร็จแล้วกด ดับเบิลคลิกเลยค่ะ ก็จะได้หน้า index นะคะ หน้านี้ก็ปิดไป เราก็จะได้หน้า index นะคะ เราก็สามารถแก้ไขหัวของเว็บได้ คือหน้าเว็บเนาะ หน้าเว็บ ชื่อเว็บ หน้าชื่อเว็บว่าหน้า login นะคะ ให้กลับมาที่ดีไซน์ก่อนนะคะ เปลี่ยนจากตรง insert ตรงนี้นะคะ ถ้าหาไม่เจอก็ไปที่ Windows แล้วก็เลือก Insert นะคะ ก็จะเลือก Form เป็น Form นะคะ แล้วเลือก Form เสร็จแล้วตรง Text Field นะคะ ให้เป็น Uname นะคะ ตรงนี้ก็เป็น username แล้วกดโอเคค่ะ ก็จะได้ช่องของ username ตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะคะ ลบแก้ไขได้ ต่อไปเอา cursor วางไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็กด Shift Enter ค่ะ แล้วก็กด Text Field อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เป็น Password นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Password แล้วกดโอเคค่ะ ใส่จุดเพิ่มเนาะ เสร็จแล้วกด Shift Enter แล้วก็เลื่อนลงมาเพื่อสร้างปุ่ม Button นะคะ ตั้งชื่อ ID Button Login ก็คือตัวย่อก็จะเป็น btn นะคะ แล้วก็ login เสร็จแล้วตรง Label นะคะ ไม่ต้องกรอกอะไรก็กดโอเคเลยค่ะ อย่าลืมช่อง Password นะคะ ให้ติ๊กเป็น Password ค่ะ เพื่อให้รหัสมันเป็นจุดสีดำๆนะคะ ส่วน Value สามารถเปลี่ยนชื่อของปุ่มได้นะคะ ในที่เราจะเป็น Login นะคะ แล้วเราก็คุมคลิกเส้นสีแดงก็ได้แล้วก็มาที่ format ตรงนี้นะคะ เลือก center ให้มันอยู่กึ่งกลาง ย้ายกรอบของมันนะคะ ให้ตรงกับชื่อ ก็จะเป็นชื่อ แล้วก็กรอบ จากนั้นนะคะเราก็สร้างไฟล์ขึ้นมาอีกอันนึงนะคะ จะคลิกขวาไฟล์อีกอันนึงก็ได้ คลิกขวาแล้วก็ new file หรือไฟล์แล้วก็ new ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือก php นะคะ แล้วก็เลือก create ค่ะ เพราะว่าเราจะล็อกอินจากหน้า index เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาพอกดล็อกอินถูกต้องนะคะ ของชื่อ ADMIN ก็จะมาโผล่หน้านี้ เราจะเซฟหน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยเราจะเซฟไว้ในโฟลเดอร์ ADMIN นะคะ เพราะว่าคือหน้าที่ ADMIN ล็อกอินจากหน้า index เข้ามานะคะ ก็คือเราจะใช้ชื่อว่า for admin นะคะจากนั้นนะคะก็อย่าลืมใส่นามสกุลนะคะ .php แล้วก็กด save ค่ะตอนนี้ก็จะได้หน้า index นะคะ เพื่อล็อกอินแล้วก็เข้ามายังหน้านี้นะคะสำหรับ ADMIN นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นตอนที่2นะคะ ก็คือการใช้แยกหน้าล็อกอิน การแยกหน้า User กับ ADMIN นะคะ ตอนนี้เราจะสอนแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ารอบหน้าก็จะเป็นการสร้างหน้า ADMIN แบบเต็มตัวนะคะ สวัสดีค่ะ